สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเราจะสอน แบบว่าให้เสียงเวลาเราพิมพ์มันจะมีแบบว่าเสียง ก๊อกก๊อกก๊อกแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แบบนี้นะทุกคน ก่อนอื่นกดรูปตัวนี้นะคะทุกคน เข้ามาก็จะต้องกดคำว่าค่ากำหนด เลื่อนลงมา แล้วก็มันจะมีบอกว่ากดแป้นนะคะ แล้วก็เปิดไปแล้วก็มาเลือกระดับเสียงกัน แล้วก็เอาหนึ่งร้อยแล้วก็กดตกลงแล้วก็ มาลองกันเลยค่ะ นี่ไงทุกคนก็วิธีง่ายๆนะคะ